ในในลานนะ
พันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์ที่แป้งสูงที่สุดอยู่แล้ว
เขาจะแยกออกครับทางทางผมไปขาย
ห้วยบงเป็นแป้งสูงฮะ
เออ
โอ้ห้วยบงแป้งสูงครับเนาะ
นี่นี่ที่เห็นนี่คือห้วยบงห้วยบงร้อยฮะถ้ามาจากฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเก้าสิบ
แต่
นะฮะ
โอ้มีสองอย่าง
ลำลำมันตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย คือ อยู่ในกลุ่มของเขาเขาจะดูแล เฉพาะนะฮะ เพราะไม่งั้นพวกเขาจะ เสียเวลา เสียเวลาคือให้ไปปลูกแล้วฮะนะเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็ได้ซ้ำนิ้วก้อยแบบนี้
ยันเสียพันซ้ำครับผม
เออ ไม่ก็คือว่าไอ้ ลักษณะของห้วยบงเนาะที่ผมลงพื้นที่ดูนะ
ครับ
หนึ่งถ้าเรา ปลูกแล้วนี่บ่มีวิธีการที่ถูกต้องนะครับ หรือว่าใช้วิธีการเดิมนะครับ
ครับ
หัวมันซี ไอการแตกหน่อไอ้เนี่ยมันจะน้อย
ครับ
หัวซีบ่ค่อยยาวเออเขาเราเลยไม่ค่อยนิยมปลูกพวกห้วยบงกัน สีเป็นนิยมเกี่ยวกับพวกระยอง
ครับ
ระยองนี่เป็น ไอ้มันมันจะแผ่ได้ดีกว่า เออแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งพวกระยองเนี่ยหรือว่าเกษตรศาสตร์มันสิน้อย แต่ว่าห้วยบงนี่เออมันจะเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะสูงที่ที่ที่เทียบกันแต่แต่แต่ละสายพันธุ์เลย เออ
ถามได้ครับถามได้เลย
อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ขอถามครับ ในนี้มีผู้ใดเคยชิมมันดิบอยู่บ่
โอ้
เอาแล้วพากันกินเลย
มันทั่วไปน่ะ จะคล้ายคือน้ำมวกนี่ แต่ตัวนี้ออกหวานๆคล้ายกับมันเกียวโปกครับ
เออ
ลองลองลองสินี่
มีใครถามไหมครับมา
คล้ายมันเผาบ่
ถามได้คุยกันม่วนๆครับอันนี้ถามได้เลยครับถาม
คล้ายๆมันเผา อ่า ปกติ
ถามได้
ได้เลย
คือน้ำ
แล้วครับ
ครับ
มวกนี่
ถามได้เลย
เอา เอาถามเลย
เอา
ลองหนึ่ง
ลงทีแรกใช้ผ่านสามนะครับเนาะ
เออ
ผานสามฮะ
เออผ่านสาม
รอบสองผ่านหก
ผานสามรถใหญ่
โอ้ผ่านสามรุ่นใหญ่
เจ้าอย่ารถน้อยมาเล่นเด้อบ่ได้มันดอกเอารถน้อยได้บ่เจ้าเบิ่งได้บ่นี่
บ่ได้ครับ
อ่าเห็นยัง เนาะ
ครับ
มันต้องสมดุล
ครับเบิ่งคูมันก็ใหญ่ครับเบิ่งคูมันก็
รถรถที่ไถได้นะครับจะเป็นรถทั้งเนินนี่นะเนินมีสามผมขึ้นไปหลังสายตำรวจนะ
ครับ
ไอ้ผมแม่นหลังสายตำรวจไหมขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง
ไอ้วัดสิ วัดนั้นบอกวัดไอ้ วัดนอง
เพิ่นมาฮัดอยู่นี่แหละสองปีผมบอก
ครับ
มันจะมีคนไถได้อยู่บางคนหรอกผมแม่นไถได้ทั้งหมด
โอ้
เข้าใจนะครับเนาะ แต่พอท่านก็ไปลองฮัดเบิ่งแต่ว่ารู้สึกว่าเทียมจะมีคลิปอยู่ใช่ไหมเออก็ก็ก็เปิดให้เขาดู
บ่ได้ ไอ้อันนั้นละพอต่อละครับ
คือคือเน้นเน้นไถลึกไว้ก่อนฮะ
ครับ
ไถลึกคือกว้าง และ คือเขาสิมักหัวอย่างไรจังปีนี้ผมมักให้มันขยายออก
ครับ
เป็นวงใหญ่กว่านี้ก็เอาผ่านหกลง
ครับ
ก็มาดูกันได้ฮะมาดูกันได้เวลาปลูก
ยกลงเลยพันหกครับโน
ครับผ่านหก
สามแล้วก็มาหก
สามแล้วก็หก
ไทยกบใส่กันเลย
สามแล้วหก
บอกครับผ่านหกก็ดึงเธอเดียนนี่แหละดึงเลย
ให้มันเป็นร่องเลยนะครับ
บนเรา
ดึงเป็นร่องเลย
โอ้
ครับ
เป็นร่องเลย
ครับจะเป็นร่องมันจะขึ้นคู่เอง
ครับโอ้
ครับ ไทยบ่เป็นนอกไทยเฮา
บ่เป็นแล้วครับแต่
ผมได้บอกเอานี่หาเธอบอกเด้รอดตาย
อืมบอกเอามา
จะเห็นตอนเฮ็ดคู่หั่นล่ะ
ครับก็มาดูครับมาดูก็ประมาณช่วงสิ้นเดือนก็ไกลไปไกลมาแหละครับไกลไปไกลมาก็แวะมาเบิ่ง
เอารถเตรียมไปเลย
ปุ๋ยที่ฉีดรองพื้นนี่เด้จุลินทรีย์คือหัวหน้าว่าหั่นเด้ปุ๋ยหมักเฮานี่ก็ได้บ่ครับ น้ำหมักชีวภาพนี่
น้ำหมักชีวภาพไอ้อย่างที่ครับ
อี เอ็ม บ่บ่แม่นอี
คือคือคืออย่างนี้
เอ็ม